คุณถอนหายใจทุกครั้งที่ส่องกระจก เพราะริ้วรอยที่ลึกขึ้นใช่ไหมครับ แม้จะใช้เครื่องสำอางราคาแพง แต่ก็ยังไม่อยากออกไปไหน เพราะผิวไม่ดีเหมือนเก่า ที่จริงแล้ว นี่ไม่ใช่เพราะอายุ แต่เป็นเพราะวิธีการดูแลผิวที่ผิด สวัสดีครับทุกท่าน ผมมาจากประสบการณ์ 20 ปี ในวิดีโอนี้ ผมจะมาเปิดเผยเคล็ดลับการดูแลผิว ที่ใช้เงินเพียงไม่กี่ร้อยบาท ก็ทำให้คุณดูอ่อนกว่าวัยได้ถึง 10 ปี เคล็ดลับการดูแลผิวนี้มาจากนายแพทย์ธรรมรักษ์ศักดิสิทธิ์แพทย์ผิวหนังท่านหนึ่ง เหตุผลที่คุณหมอยินดีแบ่งปันเคล็ดลับนี้กับทุกคน ก็เพราะว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงต่อไปนี้ ไม่ใช่แค่เทคนิคการดูแลผิวธรรมดา แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งของคนไข้คุณยายวัย 82 ปี เมื่อ 3 ปีก่อน หากการแบ่งปันในวันนี้เป็นประโยชน์กับคุณ ผมหวังว่าคุณจะช่วยกดหัวใจให้ผมสักนิดนะครับ ต่อไปนี้คือการแบ่งปันของคุณหมอธรรมรัก ตอนแรกที่คุณยายมาที่คลินิก ท่านกังวลใจอย่างมาก กับริ้วรอยร่องลึกและผิวที่หย่อนคล้อย ท่านถามผมว่า อายุขนาดนี้แล้ว ผิวจะดีขึ้นได้อีกเหรอ 3 เดือนต่อมา ท่านกลับมาหาผมอีกครั้ง และผมก็ต้องตกตะลึง ผิวของคุณยาย กลับมาเต่งตึงและเงางาม ราวกับว่าย้อนกลับไปสู่สภาพเมื่อ 20 ปีก่อน ผมอดไม่ได้ที่จะถามว่า คุณยายครับ ไปทำทรีทเมนต์เสริมความงามอะไรมาครับ คุณยายตอบว่า คุณหมอ ยายไม่ได้ทำอะไรพิเศษเลย แค่เอาน้ำมันมะกอกที่บ้าน มาผสมกับส่วนผสมบางอย่าง แล้วก็ทาหน้าเท่านั้นเอง ในตอนนั้นผมก็ตระหนักได้ในทันทีว่า การดูแลผิวที่แท้จริง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเครื่องสำอางราคาแพง แต่ขึ้นอยู่กับการผสมผสานส่วนผสมที่ถูกต้อง หลังจากการค้นคว้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมก็เข้าใจว่าการแก่ตัวของผิวที่โตเต็มวัย ไม่ใช่ปัญหาของอายุ แต่เป็นผลมาจากการที่ความชุ่มชื้น และสารอาหารถูกปิดกั้น ส่วนผสมจากธรรมชาติที่สามารถปลุกเซลล์ผิวที่อุดตันเหล่านี้ได้ คือการผสมผสานระหว่างน้ำมันมะกอกและวัตถุดิบพิเศษอีกอย่างหนึ่ง ในช่วงครึ่งหลังของวิดีโอ ผมจะบอกคุณทีละขั้นตอน เกี่ยวกับอัตราส่วนทองคำและการใช้งานที่ถูกต้องที่คุณยายวัย 82 ปีใช้จริง ในเวลาเพียง 2 สัปดาห์ ทุกคนจะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง จนแม้แต่การมองกระจกก็กลายเป็นความสุข ต่อไป ผมอยากจะแบ่งปันเรื่องราวที่น่าทึ่งของคุณยายวัย 82 ปีให้ฟังครับ ตอนที่ท่านยังสาว ท่านมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง ท่านมีกระและฝ้าจำนวนมากบนใบหน้า ตั้งแต่อายุ 20 เศษ ซึ่งทำให้ท่านเครียดมาก ตอนถ่ายรูปแต่งงานต้องใช้เครื่องสำอางปกปิดริ้วรอยอย่างหนัก เพื่อที่จะปรับปรุงผิวของท่าน คุณยายได้ลองใช้ครีมไวท์เทนนิ่งและเครื่องสำอางยอดนิยมจากห้างสรรพสินค้า แต่ผลที่ได้นั้นอยู่ได้ไม่นาน และยังทำให้ผิวของท่านบอบบางแพ้ง่ายอีกด้วย ท่านเสียเงินไปเป็นจำนวนมาก แต่ผิวของท่านกลับแย่ลง ท่านรู้สึกท้อแท้ใจมาก อยู่มาวันหนึ่ง คุณแม่ย่าของท่านที่อาศัยอยู่ต่างจังหวัด ได้ให้คำแนะนำพิเศษแก่ท่านว่า อย่าใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวราคาแพง ลองใช้ของจากธรรมชาติที่คนรุ่นย่ารุ่นยายของเราใช้กัน สิ่งที่คุณแม่ย่าแนะนำก็คือ น้ำมันมะกอก ตอนแรก คุณยายก็ยังไม่แน่ใจ คิดว่าการทาน้ำมันบนใบหน้าจะทำให้หน้ามันยิ่งขึ้นไปอีก แต่ท่านก็ยังรวบรวมความกล้าที่จะลอง ทุกคืนหลังจากล้างหน้า ท่านจะทาน้ำมันมะกอกบางๆเพียงชั้นเดียว ไม่น่าเชื่อว่าท่านเห็นการเปลี่ยนแปลงหลังจากผ่านไป1สัปดาห์ ผิวที่หยาบกร้านกลับเรียบเนียนขึ้น และความแห้งกร้านก็ดีขึ้น ตอนนั้นเองท่านถึงได้ตระหนักถึงประโยชน์ของของขวัญจากธรรมชาติ อย่างไรก็ตาม หลังจากใช้ไปได้ประมาณ1เดือน คุณยายก็รู้สึกว่ามันยังไม่เพียงพอ แม้ว่าผลการให้ความชุ่มชื้นจะดี แต่ก็ยังขาดความยืดหยุ่น และผลด้านความขาวกระจ่างใส ดังนั้นท่านจึงเริ่มศึกษาและต้องการหาวัตถุดิบจากธรรมชาติอื่น ๆ มาผสมใช้ ครั้งหนึ่งเมื่อท่านดื่มชาน้ำผึ้งที่คุณแม่ทำให้ ท่านก็เกิดความคิดขึ้นมา น้ำผึ้งดีต่อผิว ถ้าใช้ร่วมกับน้ำมันมะกอกจะเป็นอย่างไร นั่นคือจุดเริ่มต้นที่คุณยายค้นพบสูตรทองคำพิเศษของท่าน ท่านผสมน้ำมันมะกอกและน้ำผึ้งในอัตราส่วนที่กำหนด และทาทุกวัน ผลลัพธ์ที่ได้นั้นน่าทึ่งมาก หลังจากผ่านไป2สัปดาห์กระก็เริ่มจางลง หลังจากผ่านไป1เดือน ทุกคนรอบข้างก็สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของท่าน ลูกชายของท่านกลับบ้านมาก็ถามว่าทำไมผิวของท่านถึงดีขึ้น ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ คุณยายจันจีใช้วิธีนี้มานานกว่า 40 ปี ไม่ว่าท่านจะยุ่งแค่ไหน หรือตอนเดินทาง ท่านก็ไม่เคยขาดเลยสักวัน ท่านบอกทุกคนว่า อย่าหลงเชื่อโฆษณา เครื่องสำอาง จงเชื่อในพลังของธรรมชาติ ความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญ ตอนนี้ท่านอายุ 82 ปีแล้ว และดูอ่อนกว่าคนวัยเดียวกันมาก สิ่งสำคัญในที่นี้คือ คุณยายใช้อัตราส่วน และวิธีการที่ถูกต้อง การผสมแบบสุ่มๆอาจไม่ได้ผล บางคนอาจสงสัยว่าทำไมท่านถึงเลือกน้ำมันมะกอก จริงๆ แล้ว ตอนแรกผมก็มีข้อสงสัยเหมือนกัน หลายคนกังวลว่าการทาน้ำมันจะอุดตันรูขุมขน แต่จากการวิจัยพบว่า โครงสร้างของน้ำมันมะกอกใกล้เคียงกับน้ำมันตามธรรมชาติของผิวเรามากที่สุด ในทางวิทยาศาสตร์ผิวหนังเรียกว่า มีความเข้ากันได้สูง เมื่อเราอายุมากขึ้น ฟิล์มป้องกันตามธรรมชาติบนผิวหนังจะอ่อนแอโดยเฉพาะหลังอายุ 60 ปี ซึ่งเป็นสาเหตุให้ผิวหยาบกร้าน และสูญเสียน้ำอย่างเห็นได้ชัด ส่วนผสมหลักในน้ำมันมะกอก สามารถซ่อมแซมฟิล์มป้องกันที่เสียหายได้ นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ว่าทำไมคนในแถบเมดิเตอร์เรเนียนถึงมีผิวดี อย่างไรก็ตาม ควรสังเกตว่าไม่ใช่น้ำมันมะกอกทุกชนิดจะให้ผลเหมือนกัน น้ำมันมะกอกหลายยี่ห้อในท้องตลาด สกัดด้วยสารเคมีและอาจจะคายเคืองผิวได้ ตอนแรกคุณยายใช้น้ำมันมะกอกราคาถูกที่ซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ต แต่ผลที่ได้ไม่ดีนัก ต่อมาท่านได้ค้นพบความแตกต่างระหว่างน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์พิเศษ Extra Virgin และน้ำมันมะกอกธรรมดา Extra Virgin คือน้ำมันบริสุทธิ์ที่ได้จากการบีบมะกอกครั้งแรก เป็นการสกัดเย็นโดยไม่ใช้สารเคมี น้ำมันมะกอกธรรมดาได้สูญเสียสารอาหารไปมากหลังจากผ่านกระบวนการหลายขั้นตอน คุณยายรู้สึกถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนใน 2 สัปดาห์หลังจากเปลี่ยนมาใช้ Extra Virgin ความรู้สึกในการดูดซึมแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์พิเศษ ประกอบด้วยส่วนผสมที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระเช่น วิตามินอ e และโพลีฟีนอล ซึ่งสำคัญมากสำหรับผิวที่โตเต็มวัย เมื่อเราอายุมากขึ้น ผิวของเราจะสัมผัสกับอนุมูลอิสระมากขึ้น อนุมูลอิสระจะโจมตีเซลล์ผิว ทำให้เกิดริ้วรอยและความหย่อนคล้อย วิตามินอ e และโพลีฟีนอลสามารถต่อต้านอนุมูลอิสระ และชะลอการแก่ของผิว ผลการศึกษาแสดงให้เห็นว่า คนที่ใช้น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์พิเศษเป็นประจำ มีความยืดหยุ่นของผิวสูงกว่าคนที่ไม่ใช้ถึง 25%นอกจากนี้ ผลการให้ความชุ่มชื้นของน้ำมันมะกอกก็น่าทึ่งเช่นกัน มอยเจอไรเซอร์ทั่วไป จะสร้างฟิล์มเคลือบบนผิวหนังเท่านั้น ในขณะที่น้ำมันมะกอกสามารถแทรกซึมเข้าสู่ผิว และกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ได้ คุณยายบอกว่าผิวของท่านชุ่มชื้นตลอดทั้งวัน มีบางสิ่งที่ต้องใส่ใจเมื่อเลือกน้ำมันมะกอก อย่างแรกคือสี น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์พิเศษแท้ จะมีสีเขียวเล็กน้อย ไม่ใช่สีเหลืองทอง อย่างที่สองคือกลิ่น ผลิตภัณฑ์ที่ดีจะมีกลิ่นหอมของผลไม้สด และรสเผ็ดเล็กน้อย อย่างที่สามคือความเป็นกรด ความเป็นกรดของน้ำมัน Extra Virgin ควรต่ำกว่า 0.8%สุดท้ายคือบรรจุภัณฑ์ ขวดสีเข้มดีกว่าขวดใส เพราะแสงจะทำลายสารอาหาร แม้ว่าน้ำมันมะกอกจะมีประสิทธิภาพในตัวเอง แต่คุณยายยังได้เพิ่มส่วนผสมพิเศษอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือน้ำผึ้งธรรมชาติ หลายคนจะประหลาดใจ ตอนแรกผมก็สงสัยว่า น้ำผึ้งจะทาหน้าได้จริงหรือ แต่คุณยายบอกว่า คนสมัยก่อนใช้น้ำผึ้งเป็นยาครอบจักรวาล ใช้ทาแผน หรือพอกหน้า อันที่จริง น้ำผึ้งเป็นหนึ่งในเครื่องสำอางจากธรรมชาติที่มนุษย์ใช้มานานที่สุด มีบันทึกว่าราชินีแห่งอียิปต์อาบน้ำด้วยน้ำผึ้งและนม อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่น้ำผึ้งทุกชนิดจะได้ผล ตอนแรกคุณยายใช้น้ำผึ้งแปรรูปที่เติมน้ำตาล ผิวของท่านเพียงแค่เหนียวเหนอะนะ และไม่มีผลอื่นใด ต่อมาท่านได้ไปที่ฟาร์มผึ้งและซื้อน้ำผึ้งธรรมชาติบริสุทธิ์ การเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งจึงเริ่มขึ้น ต่อไปนี้คือการวิเคราะห์ผลของน้ำผึ้งต่อผิวจากมุมมองทางวิทยาศาสตร์ อย่างแรกคือฤทธิ์ต้านแบคทีเรีย ส่วนผสมต้านแบคทีเรียตามธรรมชาติในน้ำผึ้งสามารถยับยั้งแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดปัญหากับผิว โดยเฉพาะผิวของผู้ใหญ่ที่ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ แผลเล็กๆ น้อยๆ มีแนวโน้มที่จะอักเสบ น้ำผึ้งสามารถป้องกันการอักเสบได้ อย่างที่สองคือผลการให้ความชุ่มชื้น น้ำผึ้งทำหน้าที่เหมือนเครื่องทำความชื้นตามธรรมชาติ และดูดซับความชื้นจากอากาศเพื่อให้ผิวชุ่มชื้น คุณยายบอกว่าน้ำมันมะกอกให้ความมัน และน้ำผึ้งกักเก็บความชุ่มชื้น ผิวจึงแตกต่างอย่างสิ้นเชิง อย่างที่ 3 คือผลการผลัดเซลล์ผิว ส่วนผสมตามธรรมชาติในน้ำผึ้งสามารถขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วได้อย่างอ่อนโยน โดยไม่ระคายเคืองผิวเหมือนสครับที่รุนแรง อย่างที่ 4 คือผลด้านความขาวกระจ่างใส วิตามินซีและแร่ธาตุต่างๆ ในน้ำผึ้งสามารถยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน และทำให้กระและฝ้าจางลง นี่คือเหตุผลที่กระของคุณยายจางลงหลังจากผ่านไป 2 สัปดาห์ อย่างที่ 5 คือผลการรักษาบาดแผล กรดอะมิโนและวิตามินในน้ำผึ้งสามารถช่วยให้เซลล์ผิวที่เสียหายสร้างใหม่ และรักษารอยแผลเล็กๆ และรอยสิวได้อย่างรวดเร็ว เมื่อใช้น้ำมันมะกอกและน้ำผึ้งร่วมกัน จะเกิดผลเสริมมุดกันอย่างน่าทึ่ง น้ำมันมะกอกสามารถแทรกซึมลึกเข้าสู่ผิว และน้ำผึ้งสามารถแทรกซึมลึกเข้าสู่ผิว และทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น ฟิล์มป้องกันจะถูกสร้างขึ้นบนพื้นผิว การรวมกันของทั้งสองอย่าง ก่อให้เกิดระบบป้องกันแบบคู่ที่สมบูรณ์แบบ น้ำมันมะกอกส่งสารอาหาร ในขณะที่น้ำผึ้งกักเก็บสารอาหาร ช่วยให้ผิวฟื้นฟูสมดุลตามธรรมชาติเดิม เหมือนกลับไปเป็นวัย 20 เมื่อเลือกน้ำผึ้งก็ควรใส่ใจกับความบริสุทธิ์เช่นกัน อย่างแรก เลือกน้ำผึ้งแท้ที่ไม่มีน้ำตาลหรือสารเติมแต่งอื่นๆ อย่างที่ 2 สีจะขุ่นเล็กน้อยและเข้มกว่า อย่างที่ 3 การตกผลึก น้ำผึ้งธรรมชาติแท้จะเปลี่ยนเป็นสีขาวและแข็งตัวหลังจากเก็บไว้นาน อย่างที่ 4 เลือกน้ำผึ้งธรรมชาติที่มีกลิ่นหอมของดอกไม้ การละเลยรายละเอียดเหล่านี้จะทำให้ประสิทธิภาพในการดูแลผิวลดลงอย่างมาก นี่คือสิ่งที่ท่านย้ำ แค่ผสมน้ำมันมะกอกกับน้ำผึ้งแล้วทาลงไปนั้นยังไม่พอ อัตราส่วนที่ถูกต้อง ลำดับ และวิธีการทาสำคัญมาก หลังจากการลองผิดลองถูกมา 40 ปี คุณยายก็ได้พบอัตราส่วนทองคำและการใช้งานที่สมบูรณ์แบบ ถ้าไม่ทำตามก็อาจไม่เห็นผล นอกจากวิธีการใช้พื้นฐานแล้ว ผมยังได้เตรียมเคล็ดลับพิเศษของคุณยายมาด้วย เรามาพูดถึงวิธีการใช้งานที่แตกต่างกันในแต่ละฤดูกาลกัน ตอนแรกคุณยายใช้วิธีเดียวกันตลอดทั้งปี แต่ต่อมาพบว่าสภาพผิวเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาล ในฤดูใบไม้ผลิ อากาศแจ่มใสและความชื้นปานกลาง ผิวจึงมีความเสถียรมากที่สุด ใช้อัตราส่วนพื้นฐานของน้ำมันมะกอกต่อน้ำผึ้งที่ 2 ต่อ 1 ในฤดูร้อน ความชื้นสูง และเหงื่อออกมาก สามารถลดอัตราส่วนน้ำผึ้งลงเหลือ 3 ต่อ 1 ควรใช้หลังล้างหน้าในตอนเช้า เพื่อป้องกันผิวแห้งจากเครื่องปรับอากาศในระหว่างวัน ในฤดูใบไม้ร่วง สามารถขยายบริเวณที่ทาไปยังลำคอและหน้าอกได้ ที่สำคัญที่สุดในฤดูหนาวคือ อากาศที่หนาวเย็นและแห้งจะทำลายผิวอย่างรุนแรง สิ่งสำคัญคือต้องเพิ่มอัตราส่วนของน้ำผึ้งเป็น 2 ต่อ 1 น้อง 5 นอกจากนี้ยังสามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็น ถ้าคุณผ่านฤดูหนาวไปได้ ผิวของคุณจะดีขึ้นตลอดทั้งปี เรามาพูดถึงวิธีการปรับเปลี่ยนสำหรับสภาพผิวที่แตกต่างกัน คนที่มีผิวแห้ง สามารถเพิ่มอัตราส่วนของน้ำมันมะกอกเป็น 2-5 ต่อ 1 และยืดเวลานวดออกไปเป็น 5-7 นาที คนที่มีผิวมัน สามารถเพิ่มอัตราส่วนของน้ำผึ้งเป็น 1 5 ต่อ 1 และใช้เวลา 10 นาที หลังจาก 15 นาที ให้ล้างออกเบาๆด้วยน้ำอุ่น คนที่มีผิวแพ้ง่าย ควรระมัดระวังให้มากขึ้น เริ่มต้นด้วยปริมาณเล็กน้อยของน้ำมันมะกอกและน้ำผึ้งในอัตราส่วน 2 ต่อ 05 และค่อยๆ เพิ่มปริมาณ คนที่มีผิวผสมควรใช้ในบริเวณที่แตกต่างกัน บริเวณที่โซนควรใช้มาตรฐานผิวมัน และบริเวณแก้มควรใช้มาตรฐานผิวแห้ง การหาอัตราส่วนที่เหมาะสมกับคุณเป็นสิ่งสำคัญมาก นี่คือสิ่งที่ท่านย้ำเสมอ ต่อไปนี้คือนิสัยการใช้ชีวิตบางอย่างที่ควรทำควบคู่กันไป นี่ก็เป็นเคล็ดลับที่คุณยายเจนจีมาตลอด 40 ปีเช่นกัน อย่างแรกคือการเติมน้ำให้เพียงพอ ดื่มน้ำอย่างน้อย 8 แก้วทุกวัน เพื่อให้ผิวชุ่มชื้นจากภายใน คุณยายจะดื่มน้ำอุ่น1แก้วทุกเช้าเมื่อตื่นนอน อย่างที่2คือ นอนหลับให้เป็นเวลา เข้านอนก่อน 5 ทุ่ม และนอนหลับอย่างน้อย 7 ชั่วโมง ผิวจะสร้างใหม่ในตอนกลางคืน การนอนหลับที่เพียงพอจึงสำคัญมาก ออกกำลังกายพอประมาณ ยืนหยัดในการออกกำลังกายเบาๆ เช่น การเดินหรือการยืดเส้นยืดสาย เพื่อส่งเสริมการไหลเวียนโลหิต และช่วยให้ผิวดูดซับสารอาหารได้ดีขึ้น จัดการความเครียด ความเครียดเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของผิวแก่ก่อนวัย คุณยายจะใช้เวลา 30 นาทีในการทำสมาธิหรืออ่านหนังสือทุกวัน เพื่อค้นหาความสงบภายใน ทาครีมกันแดดแม้ในวันที่มีแมสมาก รังสี UV เป็นศัตรูตัวร้ายที่สุดของผิวแก่ เลิกสูบบุหรี่และดื่มสุรา บุหรี่และแอลกอฮอล์จะทำลายเซลล์ผิวและเร่งการแก่ ทางที่ดีที่สุดคือเลิก กินอาหารเพื่อสุขภาพและกินให้มากขึ้น กินผักและผลไม้สด และหลีกเลี่ยงอาหารมันๆ คุณยายมักจะกินมะเขือเทศและแครอทการดูแลผิวเป็นศิลปะที่ครอบคลุม ทั้งหมดนี้ต้องปฏิบัติร่วมกันจึงจะได้ผล สิ่งสุดท้ายและสำคัญที่สุดคือการทำอย่างสม่ำเสมอ คุณจะไม่เห็นผลใน1หรือ2วัน คุณต้องทำต่อเนื่องอย่างน้อย2สัปดาห์ จึงจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง และ3เดือนจึงจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน อย่าล้มเลิกกลางคัน นี่คือคำเตือนสุดท้ายของคุณยาย ผมได้แบ่งปันเคล็ดลับการดูแลผิวที่น่าทึ่งของคุณยายวัย 82 ปีแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอมาจนถึงตอนนี้ ทุกสิ่งที่กล่าวถึงในวิดีโอสามารถหาซื้อได้ในราคาเพียงไม่กี่ร้อยบาท และสามารถใช้ได้เป็นเวลานาน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การเริ่มต้นลงมือทำตั้งแต่วันนี้ หลายคนมีข้อมูลที่ดีแต่ไม่นำไปปฏิบัติ สุดท้ายก็ต้องมาเสียใจ พวกเขามักจะคิดว่าค่อยลองวันหลัง แต่ก็พลาดโอกาสไป วันนี้คือจุดเริ่มต้น รีบไปเตรียมน้ำมันมะกอก และน้ำผึ้งมาเริ่มกันเลย หลังจากผ่านไป2สัปดาห์ คุณจะตกหลุมรักตัวเองในกระจกอย่างแน่นอน เชื่อมั่นในวิธีที่คุณยายพิสูจน์มาแล้ว 40 ปี ผมขอเป็นกำลังใจให้กับการเปลี่ยนแปลงที่สวยงามของทุกคนอย่างจริงใจ หากวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะครับ และแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นด้วยสำหรับการแบ่งปันในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ผมขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงและสวยงามในทุกๆวันนะครับ